สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาเก็บกล้วยครับ กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าปลูกแค่ต้นเดียวครับ ตอนนี้ก็ขยายออกเยอะครับ มาดูครับว่าเครือใหญ่ไหมนะครับ นี่ครับ กล้วยน้ำว้าครับ กอนี้น่าอายุสองปีแล้วนะครับ ดกมากครับ สุกแล้วนะครับ สุก สุกคาต้นเลยนะครับต้นนี้ยังไม่ได้เก็บครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บครับ นี่กอนี้ปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ แตกออกเยอะครับ สองปีแล้วนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับ ให้หวีเยอะครับ พันธุ์นี้ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสิบหวีขึ้นนะครับ ครั้งที่แล้วได้ประมาณสิบสามหวีนะครับ ที่ว่างๆนะครับ ก็ปลูกนะครับ ปลูกดูครับ ปลูกครั้งเดียวได้กินนานหลายปีครับ กล้วย จะออกนะครับ ออกอีกนะครับ อีกสามเครือนะครับ สามต้นครับ ครับ อีกสองครับ ฝั่งนี้ครับ ก็กินนะครับ หมุนเวียนครับ ตลอดปีเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเลยครับ กล้วยน้ำว้า ได้กินตลอดปีนะครับ แค่กอเดียวนะครับ ง่ายครับ กล้วยน้ำว้าครับ ปลูกง่าย ทนแล้งนะครับ ทนแล้ง นี่ฮะ ปุ๋ยไม่ต้องใส่เยอะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ดินเดิมๆครับ ใช้แค่ใบกล้วยต้นกล้วยครับ สับสับสับนะครับ แล้วก็ใช้ขี้วัวครับ โรยโรยโรยรอบๆนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่ครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ลองปลูกดูครับ ลองนับดูแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองครับ สิบสองหวีนะครับ สิบสองหวี เยอะอยู่นะครับ สิบสองหวีนี่ครับ ครับ ใครอยากได้ก็แจ้งมาครับ มาเอาได้ครับ เดี๋ยวผมให้ฟรีครับ ให้เพื่อนๆทุกคนฟรีครับ มาเอาเลยครับ ครับ มีสุกบางส่วนนะครับ เราก็จะเก็บครับไปไว้ทำขนมก็ได้นะครับ ทำของหวานนะครับ กล้วยบวชชีหรือทำกล้วยฉาบนะครับ กล้วยทอดนะครับ หาได้หมดนะครับ อ่ะ ลองปลูกกันดูครับ ปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ไม่ต้องปลูกเยอะครับ ปลูกกล้วยกินตลอดปีนะครับ